สวัสดีครับวันนี้ AutoLiftTech จะมารีวิวระบบ เปิดฝาท้ายไฟฟ้าในรถยนต์ Isuzu MU-X นะครับเรามาชมฟังก์ชันการทำงานกันเลยนะครับระบบแรกครับเปิดด้วยรีโมทเดิมของรถครับ ต่อมาคันนี้มีความพิเศษนะครับเพิ่มออปชั่น Sensor เท้าครับ iLift ใช้เท้าเปิดและปิดนะครับ เดี๋ยวช่างเราจะสาธิตการทำงานให้ดูนะครับ ทั้งเปิดและปิดด้วยเท้านะครับผม ระบบนี้สะดวกสบายมาก ต่อมาครับเปิดที่ฝาท้ายครับผม ที่เดิมของรถเลยนะครับ แล้วก็ปิดที่ฝาท้ายครับผม แน่นอนครับผม ต้องมีฟังก์ชันนี้แน่นอนเปิดปิดภายในรถครับผม ครบถ้วนนะครับคันนี้ หากลูกค้าสนใจต้องการติดตั้งติดต่อเข้ามาได้ที่ AutoLiftTech นะครับ 086-413-7172 ผมตั้มวันนี้ขอบคุณครับ